จากสายพระเนตรอันยาวไกลและพระเมตตาธรรมของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงห่วงใยประชาชนชาวไทย ที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากปัญหายาเสพติด ซึ่งกัดกร่อนสังคมไทยทั้งในระดับบุคคล
ดังสายฝน พรำ
ครอบครัว
ให้ชื่นช่ำใจ
และชุมชนมาอย่างยาวนาน จึงได้พระราชทานแนวพระราชดำริ
ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณ
ให้จัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินขึ้น เพื่อให้เป็นกลไกสำคัญของชุมชน
ล้ำค่า
ในการรวมพลัง
สร้างความเข้มแข็งชุมชน
เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ทุกคนรวมแก้ปัญหา
ด้วยพลังศรัทธาความเสียสละ และความร่วมมืออันยิ่งใหญ่ของคนในพื้นที่
ด้วยความเมตตาพึ่งพา
โดยเริ่มต้นพระราชทานเงินขวัญถุง
ผ่าน
ส่งต่อเป็นแรงบันดาลใจให้ชุมชนทั่วประเทศ
จากความประทาน
รวมกันจัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดิน
เพื่อท้องถิ่นไทย
ภายในหมู่บ้านของตัวเอง
เหมือนเป็นสายใยผูกใจเราไว้
เพื่อเป็นต้นทุนทางใจ และต้นทุนทางสังคม ในการสร้างเกราะป้องกันปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน
ด้วย กัน
โดยจังหวัดสมุทรสงคราม
ให้รู้รักสามัคคี
ได้สานต่อพระราชปณิธานนั้น
ให้มีจิตใจใฝ่ฝัน
ด้วยการดำเนินการตามแผนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ช่วยกันรักกันเตือนกัน
ที่ครอบคลุมทั้ง 3 ระยะคือ
ให้ทำดี
การป้องกัน การเฝ้าระวัง
จะขอ
และการพัฒนา ผ่านการทำกิจกรรมและโครงการต่างๆ
ตั้งปณิธานด้วยใจ
ที่เป็นการสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อ
ของจังหวัดสมุทรสงครามดังนี้
ไม
1.
่มี
การจัดตั้งหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน
เทิดไว้ ร่วมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้พรุ่งนี
2. การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน
้ตลอดไป
เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ขวัญถุงเป็น ทุน
เช่น กิจกรรมรวมพลคนกองทุนแม่ของแผ่นดิน
พร้อมพรั่งศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เรา สร้างบุญ
กิจกรรม Walk Run for Mom
น้ำ มือที่พร้อมจะให้น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยความซาบซึ้งพระคุณกองทุนแม่
3. การส่งเสริมและสนับสนุนสัมมาชีพชุมชน แก่เยาวชนกลุ่มเสี่ยง หรือผู้ผ่านการบำบัด เพื่อคืนคนดีสู่สังคม 4. การส่งเสริมและสนับสนุนเยาวชน ในการร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยหน่วยงานต่างๆ เช่น กิจกรรมการประกวดชมรม To Be Number One
จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ ยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อ
การออกบูธนิทรรศการในกิจกรรม
ไม
26 มิถุนายนวันต่อต้านยาเสพติดโลก
่มี เทิดไว้ ร่วมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้พรุ่งนี้ตลอดไป ขวัญถุงเป็น
กองทุนแม่ของแผ่นดิน
ทุน
ไม่ได้ยิ่งใหญ่ด้วยจำนวนเงินในบัญชีที่มีมากมายมหาศาล
พร้อมพรั่งศรัทธา
หากแต่ยิ่งใหญ่
เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เรา
ด้วยพลังศรัทธาและหัวใจของประชาชนที่เห็นถึงความสำคัญ
สร้างบุญ
ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
น้ำมือที่พร้อมจะให้
เพื่อความมั่นคงของลูกหลานและประเทศชาติในอนาคต
น้ำใจแผ่เผื่อเกื้อหนุน
ท้ายที่สุดนี้จังหวัดสมุทรสงคราม
ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ
จะยังคงเดินหน้าขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน
กองทุนแม่
ด้วยความรัก ความสามัคคี
น้ำมือที่พร้อมจะให้
และความหวัง เพื่อให้ชุมชนของเราปลอดภัย
น้ำใจแผ่เผื่อเกื้อหนุน
เข้มแข็ง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่ ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่